มีคนตัดอยู่ตรงนี้หนึ่งคนแล้วก็คนยิงตรงนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะ
อ่า เดี๋ยวรอติดตามรับชม
ละ เนี่ยเจ้าก็อยู่นี่ละผัวเจ้าก็อยู่นี่ละ
อยู่สายผัวข่อย
โอ้ยพริกข้าวคน
ไปเฮ็ดข่าวเขารถส่งกัน
ผัวเจ้า
อืม
ผัวเจ้าอยากเป็นนักข่าว
เป็นนักข่าว เป็นนักข่าวหาแถวเสาหนึ่ง
ข่าวด่วนข่าวดังข่าวเด่นข่าวเที่ยงข่าว เย็นข่าวค่ำ
อยากทำ
ข่าวสด ครบทุกเหตุการณ์ โอ้ก็ได้สู้ตาย
เฮ้ย
ตาที่บอกครับ
มา มา
ยังไม่ได้สองแผ่นอีกแล้ว
มาเดี๋ยว เอาที่มา
จากเส้นวะ
ลากน้องอยู่คุยนี่
จับให้ผมจับอะไร
วัดอะไรไหมดึงกันเลยไหม
โง่ดูเลย โอ้ เอาเส้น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 เอา
นั่นมันไม่ตรงนะนี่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 
มา
ยังบ่
ตัวตัวอย่าง
ตรงเลย
เอาเส้นออกนะอย่าให้เหลือเส้นนะ
ครับผม
ไปไปไปเอาไป โอ้
เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะวัดตัดรอเนาะ
ลองเลย
อืม
เดี๋ยวพวกเราสามคนก็จะไล่ยิงเลยนะพี่
มาก้าวมา
เพื่อความรวดเร็ว
มีอะไรฮะ
แล้วก็
ใช่ เอาเอานี้บ่
ใช่ป่ะ
อะ
ต้องเรียบป่ะ
ใช่ปะ
ตรงไหนตรงไหน
นี่อยู่
ฮะ
ตรงป่ะ
อะไรตัวตัว
นี่ตรงมันอ่ะตรงหรือเปล่า
ตรงมากเลย
นี่
นะ
ตรงหรือเปล่า
ยิงเลยนะ
เอ๊ะ
ตรง เอาผมจะยิงให้ดูเนี่ย เลือดกระจาย
เอาถอยอยู่อ่ะ
ฮะไม่รู้
แรงเลย
แบบนี้นี่
มีมีแก้ เอาขึ้นทางนี้ก่อนเนาะ
ยิงไม่บะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้
เฮ้ยแรงตะลุนเสียหน้าเลย
เดี๋ยวค่อย
ลมแรงดีเกินไป
เดี๋ยวแก้แผ่นครับ
ไม่หนักไม่อีกนะ กล้องเห็นขา
อะไร
กล้องเห็นขา
เห็นข่าวเขาแล้วแหละ
ไม่ต้องดูเลย
เอฟซีพลาดเลยเมื่อกี้ไม่เห็นผมตอนผมยิงนะ
เห็นข่าวเขารู้ว่าเราทำงาน
ไม้แบะเลย
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวเราถ่ายไปเรื่อย
ลองดูนะ ไป
เอี้ยวเหรออีก
เอียงดิ
จับน้ำเลย
ลุดลุดลุด
เอาน้ำจับอ่ะ มันไปเพนเดียวเลยเพนหน้าเพนเดียวเลย
จับระดับเอา
จับน้ำเลย ตกตกเออ เลี้ยเหรอ
เลีย
เลี้ยใช่ไหม
เดี๋ยว
เลี้ยเปล่า
จะระดับน้ำ
เออน้ำดีกว่าตัว
นะตีก่อน
เอาอันนี้นะ
ไปเออ แต่ไม่ นะ ทำไมมันก็
เอ็มฮะกันไหมไหนตรงแก้กุดกุดอะไร
อืมอืม สั้นสั้นขากล้องครับ
เหรอ อ่ะมือเฮิมหน้าเฮิมเฮิมนะ
สั้นขากล้องนะจ๊ะบอกให้
ล่าสุด พี่บ่าว เคยแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กูตามให้จะละอ่ะมือเฮิมเดี๋ยว
อืม
ทายมาบันไดดูสมอ
มามามา พอดีเปล่า
สวัสดีครับ
อ่า ว่าที่เป็นที่มันในเศรษฐี โอ้ ให้ลงมือให้ลงมือ
เออไอ้ก็
สีก็ล่าสุดเนาะ ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
กี่แผ่นละ
ในส่วนของด้านด้านข้างฝั่งซ้ายเนาะ มีลุ้นครับวันนี้ ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเนาะ
โอเค
อ่ะไป
เดี๋ยวมันได้ป่ะ
โอเคครับโอเคนะ
ต้องไปดูในช่างผมเดี๋ยวมันได้
บักอายสเปะสลอเซเล่เด้อ
เออใช่ตัวนี้ยังไม่ได้ยิงนะตัวนี้เนี่ยผมว่ากัปตันจะยิง
ใช่
เอากันเอากัน ใครเอากัน อันนั้นเอากัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ